แซ่บแซ่บแซ่บมากินนำกันพี่น้อง อืม
เอาแต่แต่ <laughs> อีวันจะชอบกินคะน้าปลาเค็มขนาดนะเจ้า ร้านแดนชัยนะเจ้า วันนี้เราจะมาฝากต้องกันตรงนี้ ร้านนี้อาหารลำนะเจ้า มาหลายรอบละ แต่รอบนี้ ขอมาถ่ายรีวิวสักหน่อยนะเจ้า นี่ก็เป็นภายในร้านนะเจ้า นี่เป็นเมนูแนะนำ ธรรมดาห้าสิบบาทนะเจ้า พิเศษหกสิบ หมูกรอบเพิ่มก็สิบบาทเจ้า
อาการไม่ค่อยดีหรอก ถามป้าเลย
อันนี้เป็นนึ่งไข่มดแดงใส่ไข่นะเจ้า
นึ่งไข่มดแดงใส่ไข่
ถ้วยละห้าสิบนะเจ้า หอมขนาดเลยเจ้า หอมทะลุจอกอ ป้าเปิ้นแยกกับข้าวล้ำนะเจ้า
ต้อง
ล้ำขนาด ตั้งนี้ก็
น้ำพริกน้ำพริก นี่พริกบะเขือส้มพริกน้ำพักน้ำพริกตาแดง
มีลาบปลาด้วยนะลาบปลา
มีลาบปลามีตัว
มีข้างในด้วยนะลาบปลา
มาแล้วเจ้า กับข้าวเฮามาแล้ว นี่กับข้าวเฮามาแล้วนะเจ้า กับข้าววันนี้ได้เป็นคะน้าปลาเค็มกับเจ้าพี่วัน
เจ้าละเจ้า
ผัดคะน้าปลาเค็มนะเจ้า อันนี้เป็นหมูผัดพริกเกลือเนาะ
เจ้าหมูผัดพริกเกลือ สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้นี่ผัด หมูพริกเกลือจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ไก่ๆกล่องเลย อันนี้เป็นผัดคะน้าปลาเค็มจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บมากินข้าวนำกัน อันนี้เป็นน้ำซุป ตักเองฟรีพร้อม อันนี้ น้ำพริกน้ำปลาจ้า เป็นตาแซ่บแห้งๆคือน้ำลายเราหิวข้าวแห้งมาพี่น้องมากินนำกัน
จัดคำใหญ่ๆเลยเนอะพี่วันเนอะ นอกบ้านนะ <laughs> ไม่ใช่ในบ้านนะ
หมูผัดพริกเกลือแต่ว่าพริกบ่เอาเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อืมมาเลยพี่น้อง
อื
อืม
ม
แซ่บ
จัดเลย
อืม
รสชาติเป็นไดพี่วัน
แซ่บแห้ง สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ผัดเอ่อผัดคะน้าปลาเค็มจ้ะพี่น้อง อืม
โอ้เบียร์กลืนน้ำลายตามละ
อืม ตามในเรื่องซุปก่อน แซ่บแซ่บแซ่บมากินนำกันพี่น้อง อืม
เอาแต่แต่ <laughs> พี่วันจะชอบกินคะน้าปลาเค็มขนาดนะเจ้า เยี่ยม
แซ่บแห้ง
กินป้อมโอ่งปากเลยเฮ้ย ถ้าจะลำเนาะ
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะ ข้าวเที่ยง ให้เพิ่นข้าวกินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บแซ่บผัดคะน้าปลาเค็มนะจ๊ะ ปลาเค็มเพิ่นก็สิละลายใส่นี่หมดแล้วบ่มีตอนเนาะตอนปลา แซ่บแซ่บ สนใจไหมน้องเบียร์
สนใจ
อ
พอแล้วบือเบียร์หิวข้าวแล้ว
ม อืมแซ่บ
พอพอ
ยั่วๆจ้ะพี่น้องยั่วๆยั่วน้องเบียร์ เบียร์เป็นคนถือกล่อง
บ่สงสารเลย บ่สงสารคนถ่ายเลย <laughs>
อืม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 
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่ะอันพี่วันเป็นคนกินพี่วันก็เป็นคนฝากช่องหน่อย
ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ วันเบียร์ ซีเฮช นะคะ กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ บอกว่าเก่งจ้า กดให้แน่เด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ